แล้วว่าเธอไปหาหมอหน่อยไหม ไอบ่อยนะช่วงเนี้ย
บ่อยบ่อยอะไรกัน I love you ไง
ไอไม่เธอไอเรื้อรังแบบเนี้ยไปหาหมอหน่อยไหม
ไอแบบเนี้ยต้องรีบไปหาหมอแล้วนะ ไม่เป็นไรหรอกกินยาแก้ไอเดี๋ยวก็หาย ไม่ต้องไปเถอะ ก็บอกไม่ต้องไง ไม่ต้อง ไม่ต้องก็ไม่ต้องอ่ะ ไม่ไปแล้วเหรอเถียงไปก็เครียดเปล่าๆให้เจ้าตัวเขาตัดสินใจเองเถอะ
อย่าปล่อยให้อาการลุกลามจนอาจกลายเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายได้ เพราะฉะนั้นสังเกตสัญญาณเตือนโรคมะเร็งปอดให้ดีนะครับ ทั้งไอเรื้อรัง ไอมีเสมหะปนเลือด หายใจลำบาก มีเสียงหวีด เหนื่อยง่าย อ่อนเพลียง่าย เจ็บหน้าอกตลอดเวลา เสียงแหบ เสียงเปลี่ยน ปอดติดเชื้อ หรือน้ำหนักลดไม่ทราบสาเหตุ อาการเหล่านี้บ่งบอกถึงระยะของโรคมะเร็งได้ อย่าปล่อยทิ้งไว้ ไปหาหมอเถอะครับ
ในการตรวจคัดกรองของโรคมะเร็งปอด ในกรณีที่คนไข้มีอาการแล้วไปตรวจเจอก้อนจากเอ็กซเรย์เราก็ต้องมาประเมินว่าคนไข้เป็นมะเร็งจริงไหม ถ้าเป็นมะเร็งจริง อย่ากลัวการรักษาให้มารับการตรวจและรักษาคำแนะนำจากแพทย์ก่อนที่จะตัดสินใจ อย่าเพิ่งไปวิตกกังวลและหมดกำลังใจในการต่อสู้กับโรคร้ายพวกนี้ เพราะปัจจุบันเนี่ยยามันดีขึ้นมากๆ และผลข้างเคียงก็น้อยลง
พร้อมหันมาใส่ใจสุขภาพตัวเองให้มากขึ้น ทั้งเรื่องอาหารการกิน ออกกำลังกายวันละนิด แบบนี้ก็ได้ อันนี้ก็ดี อันนี้ก็ใช่ หลีกเลี่ยงหรือป้องกันสารพิษมลภาวะและควันบุหรี่ในการสูดดม และเลิกสูบบุหรี่ซะ ประหยัดกว่า หล่อกว่า สุขภาพดีกว่า
สำหรับผู้ที่ไม่มีอาการ เราแนะนำว่าเริ่มต้นจากตรวจสุขภาพทั่วไป โดยภาพถ่ายเอ็กซเรย์ก็ได้ ทุกปี ปีละครั้ง เราจะได้รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงในปอดของคุณเนี่ยเป็นยังไง ตั้งแต่เริ่มต้น
และที่สำคัญหาหมอก่อนโรคมาเพื่อตัวเองและคนที่คุณรัก เพราะมะเร็งไม่รอ